ฉันดูหน่อยได้ไหม ไปจ้ะโนราทีไปนำโนราเขาเลย ไปเราผมจะโนราหากิน เขาอยากจะดูมโนราอะไรพี่เท่ง วัฒนธรรมเนี่ย พื้นบ้านเนี่ยถือเป็นเรื่องที่สำคัญมาก คุณลาวันเขาไม่เคยเห็นเนี่ยมโนราเนี่ย รำโนราเขาดูหน่อยที่พี่เท่ง ได้ครับ มึงอย่าพิจารณากูรำโนราเขาเลย ทำให้ดีนะโนราเออ บัดที่โนรานี่รำตั้งแต่คืนแล้วขนาดก้นตกแล้วก็ยังรำดี น้องไอ้เล่โนรา ไปเรือที่ห้างมิวสิก หรือว่าร้านน้องตาที่ตรงตรง อีเล่นำโอยก็ได้ อันเลย อีเล่โนราเป็นซี่ก็ได้โนราเน่ก็ได้ เล่โนราเอกก็ช่วยก็ได้ ไปเรือแต่น้องก็ค่าย ฉันอยากจะดูมโนราสดๆนี่ที่แสดงกันตรงนี้เหมือนเมื่อคืนเนี่ย เขาบอกว่าแสดงได้ดีมาก นี่ มีแต่แก่ๆกันทั้งนั้นเด็กๆด้วยเห็นว่าโอ้บรรนันเรา ไอ้ป้อมก็คล้ายๆกันแล้วกับเล็กแต่คืนนะ อันนะ พอดีพอไร ทำได้เนาะแต่ว่ามันไม่ดี แต่น้องยิ้มก็จบเพราะนั้นก็ได้รับมาไอ้น้องชาติมันจบ แต่เพียนรำได้เนาะ แต่ผมรำได้มือเดียว อะไรล่ะมโนราเขารำกันสองมือนี่ หืม รำมือเดียวอ่ะรำมือเดียว แล้วมืออีกข้างเป็นไรอ่ะ มันเสียเร็วเนาะรำไม่ใจได้ รำได้แต่มือเนี้ยดูรารำมือเนี้ยมือเนี้ย แล้วอีกข้างนึงมืออีกข้างโน้นอ่ะ อย่าแล่แล้วเนาะ มันน่าเกลียดบัดรี่ไหวข้องโนรานี่ได้ขึ้นได้แล้วก็รำมันมือเด้งเด้งเด้ง นี่เพี้ยน ได้มือข้างเดียว นิ้วเป็นไรที่รำไม่ได้มือมันเป็นไรอ่ะมันเป็นยังไงขอดูหน่อยได้ไหม น่าเกลียดทั้งหูว่าบ้านเด็กแหล่มือลาวไปหน่อย ให้เขาแห่นะ น้อยข้างน้อยไอ้กูโจรไว้ตั้งนานแล้ว ขอดูหน่อยสิ เพื่อรักษาได้หายฉันราไปรักษาให้หายเขาดูหน่อยสิคะ จากน่าเกลียดจังโอ้ วัดทรี อยากให้เล่นะนั่นน้องเล่จ้ะ อุ้ยตายมืออะไรก็ไม่รู้ อะไรเห็นไหมอ่ะ มันบัดทรีมันน่าเกลียด อุ้ยมือข้างเดียวจริงๆอ่ะ ฉะนั้นฉันอนุญาตได้ดำมือเดียวอันนี้ ทีนี้ตัวเดียวกับผมไอ้พอขึ้นเครื่องนะพอเครื่องลงกับผมว่าเชิญครูพะนั้น จะทำบทเขียนครูว่าขึ้นเครื่องมโนราจริงพะนั้นแล้วแต่ท่านแหละก็พอรู้พอเครื่องดนตรีโนราลงกับผมออกเขียนครูจริงกบกลบจริงกลบกลบจริงกลบพะนั้นผมทำได้ เขาทำดูสิฉันอยากฉันอยากจะดูนี่ได้ถ้าแบบนั้น ไอ้ทำว่าขึ้นเกลียวอย่างนี้เลย No อ๋อ มาเร็วมาเร็ว มันมาแลดูร่างอยู่นี่เลย ฮะเขาดูเขาเล่นแสดงมโนรากันน่ะ เชิญควังโนราผมว่าบทนั้น ชื่อเสียงโด่งดังและเล่นนั่งก็รวย เที่ยวโคตรนาหนังตาหนังคอยเจ้าหันรับบอยและไม่คอยว่างงาน ไปทางป่าจางตัดยางแท่งปามตั้งเบกตั้งงามช่วยงามมาตาม ฉันรำโนรากันมานุ่มนานรำที่บ้านรำมานโรงครู ไม่รำไม่ฮัดครูพลัดครูชุงครูโมจับลงโจจงหัวมู นุ่มแดงนุ่มก้าวตั้งเล่าตั้งครูตั้งไก่ตั้งมูไว้ครูทุกปี ฉันรำโนราตำหน้าตำไรตำบักยากไรนึกให้บัดที หัดนั่งไม่มังไม่มีเพราะหัดปีดนตรีปีดัง มีบนปีปีดัง ผู้พี่มีจริงจังยิ่งไว้ครูพวกนังเจิดชูไว้ครูจอนจัง ผู้พี่ก็ดิ่งครูดิ่งแหละ ครูโรราก็ดี ครูพี่ก็ดังแต่มีครูนั่งผมยังจัดตา ผมเป็นศิลปินทุกทิ้นคนรักไปในดูจักโรงตักตามา ไหว้ครูทุกปีพ้นดีรวยมาครอบครัวก้าวหน้าโนราแทงปั๊ม ว่าเออเจ้าเออว่าครอบครัวแล้วก้าวหน้าโนราแล้วแทงปั๊มว่า โนราแทงปั๊ม เหยียบแมม ชักแต่ไต่โอ้ กูยืนฟังอยู่แล้วเว้นแล้ว ไม่เข้าถ่ายหมดเต็มจำกินนี่ เทวาโรราเปรตไรไม่รู้ เปรต ชักแต่ไต่โอ้ เหยียบแมมร้อนจังไอ้เรานี่ คิดไม่เลยโนราเราทุกทีไปว่าป้า โดนเตะแล้วเหรอ อาจจะไปทุ่นเฉย เราเป็นศิลปิน เปื่อนตีบก็ตีบ เราต้องอดทน อดทนเรื่อยได้เหยียดแม่ ไอ้พี่นี่โดน กูไม่ยอมไม่กว่าป้า ตีบตัวเรา โนราเหยียดแม่ได้รำมือเดียว ฮะ โนราโนราเรามือเข้าใจเยอะ กูไม่ต้องโนราหมดปีนี้มาเต้นโครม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  ฮะ ไม่มีรู้จักเลย มึงรู้ไหมว่ากูนี่เคย สู้มาลอกลวงชาวบ้าน เคยรักโนราดิ ก็หนูเองเนี่ยนายยอดทอง พี่ลาวันเนี่ย พี่แววตาเนี่ยมากันทำไมก็ไม่รู้ ก็มาตามเธอเลยสิ โรราเปรตอะไรเลย ไอ้โม่นี่หยัดแม่เปรตต่างเขา อย่าเทือกอย่าเทือก ก็รองอย่าเทือก เมาเลยไปอื่นไปไปนอนไปตามเราเขาไป ถ้ามาที่โรรานี่กูไม่จบ ที่ละเป็นต้องรักต้องห่วง เออเขารักมานี่มึงแหละที่ เออน้องจ้าป้ามา ดูจักกันจ้ะ เจ้าบ้านก็ปล้ำมาเรามาจ้าแดงมามาเล่นไอ้มาเล่นกันตรงนี้ทีนี้ทู่ถ้าไม่รักไม่ชอบทู่ไปถ้าทู่เมาเลยทู่จะมาทำรบกวนหมู่หน้าเรา ชูเจ๋งเนี่ยไปล่วงกู รับรอง ไอ้เหี้ยเหลือตุ ไอ้หนุ่ยกูเพิ่งกินนี้ กูไม่สนใจอยู่แล้ว เหยียบแม่ทู่อย่าทำผีพอได้ ทู่อย่าคิดว่าทู่ดีใหญ่ที่นี่นะ มึงต้องผ่านชีวิตกูไปก่อน มึงจำไว้เถอะ แม่มดนจริงกว่าป้า ทู่อย่าคิดว่าทู่แต่งตัวดีขี้รถเก่ง ใช่รอย กูไม่สนใจอยู่แล้วตั้งใจมาหน้าดินหน้าพรหมไหนเออกูไม่รู้อ่ะ โยมกว่าป้านายเอาเอาเอารูปปลามากูที่ที่กูควักมัน ไอ้ร้อยรูปปลาที่กูควักมึง ไอ้ร้อยรูปปลาน้อยแล้วเออเจ็บแม่ถึงไว้นะกูไม่สนใจอยู่แล้ว เออ สู้ไม่รักสู้ไม่จบสู้ไปแต่สู้มาทำเยียดย่ามมาเนี่ยถือว่าเยียดย่ามนำใจกันมาเผื่อเนอะ นะ มึงกับกูเอาอะไรกันก็ได้ เออ ต่อยกันได้ ต่อมือกันนี่เออเอาไหม วันเดียวตัวเดียวต่อยกันได้ชกกันดีวะคนต่อคนกันนี่เอาวะ ตาเป็นมวยจริงแต่ยังทำชี้ชี้ชี้ ถ้าเป็นมวยจริงไอ้นี่แต่อุ้ง เออกูไม่สนใจอยู่แล้วเอาไหม ต่อยกับกูดิเออเอาไหม ไม่เอา แม้เราไม่มีปืนไม่มีอาวุธ ไอ้พี่นี่เหยียดแม่ไว้รามาเจ็ดหนักว่างบ้าบ้า เอารามาเจ็ดหรือว่าเอาจุดสี่สี่เอาเออ แม่กูยิงตายบ้าบ้า เราไม่มีอาวุธเราไม่มีปืนเออต่อยก็ได้เพื่อนเอาไหม เออเอาเอา เหยียดแม่เอาเอาเหยียดแม่เอาเอาเอาลูกลังเนี่ยได้ อืมเอาตาที่แม่ ถ้าเปรตไปทักที สู้จริงไง พี่บ้ากูกูยอมรับ เออกูเลวว่าเลือด ไอ้หนุ่ยมันรู้คนปะเนี่ยมึงจำกูไอ้เก่งง่าเลือดกูไม่มีวินสักเอา นี่มาเหยียด เหยียดแม่ เล่นจระเข้ขวาด้านเลย ให้มันรู้ที่ ว่าบ้า ถ้าเลือด ชักเลือดแต่เจ็บแม่ ตายแล้ว ชักปืนมาทำไมนายยอดทอง ยิงมาเลย จัดการไปเลยนายยอดทองตายแล้ว รู้ตั้งโนราเราคน อันแต่ทู่ไม่กล้า ไว้ตับเลยไรแม่โมนี้กูยิงไงเม็ดตัวเดียวลูกโมนี้ยังกี่นัดมึงจำกูไว้กัน ตายแล้วจัดการเลยนายยอดทองไอ้พวกนี้ฆ่ามันเสียหมดแน่นอนฆ่ามันอยู่แล้ว พี่นพ พี่นพหนีไปก่อนแล้ว เอาแล้วคุณนราวัน ไม่เป็นไรเราพี่กันน้องกันช่วยเหลือกันได้ พูดคุยกันรู้ฟังพี่หนีไปก่อนทีฉะนั้นคุณระวังเนื้อระวังตัวดีกันแล้วกันนะผมไปก่อนแล้ว แม่เหมือนมาไม้ปีเลี้ยงกูทำพี่ร้อย กูก็ไปกันว่า ผีกับผี ผีกับผีแล้วพี่น้องเออ แต่เล่นปืนแล้วกูไม่เอามันจะเข้าค่อยออกค่อย โอ้ยจะกี้แม่มไปหมด ไอ้เหนื่อย นี่ปีมึงนี่ ไอ้เหนื่อยเออ ไอ้เจ๊ ไอ้เปรตจริงไอ้เจ๊นี่ตาองค์ ถ้ากูช่วยเล่าเลยเจ๊มาตึงแดกจัด รูปยามวนต่อมวนปอปนิกากูไปแล้วไอ้เจ๊ ไอ้เจ๊ ไม่ต้องให้ นี่มึง ให้เรากันเองกันนี้ ก็ได้จะไปเลย จระเข้กว่าหน้ากูมันแต่กูคอไหมฮะ แต่มึงตีบหนูราเราคน ไม่ใช่ตีมึงตีหนูรานุ ก็นั้นเนี่ยเพื่อนกันเราไม่รักเพื่อนเพื่อ ไปยอมไม่เหยียบไม้มึงจำกู ปืนนี้มึงจำกูนะตาเลือดตาไม่จ่อม้อมเลยใหญ่ยักไว้ก็ ให้คนพองนี่กู มึงจำกูไว้ตา มึงเล่นอะไรกับมึงเล่น กูให้เป็นคำพูดคำสุดท้าย เออ มันกูก็ตัวช่วย ทีไหนไอ้เจงไป ว่างกู นายยอดทอง ปล่อยมันไปทำไมอ๋อลืมเร็วเต่า นายยอดทองจะทำอะไรเขาไม่ต้องไปลาวัน